แต่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเหมือนกันท่านก็คงไม่บัญญัติให้แตกต่างใช่ไหมครับ แต่เมตตาคืออะไรนะครับ
ความรัก
ครับ
ใจใส่
คือสงสารน่ะ
สงสาร
ครับ เมื่อเห็นคนอื่นเขามีความทุกข์มันสงสาร เกิดความสงสารนะ
รักสงสาร
ครับ กรุณาล่ะครับ
อยากให้เขาพ้นทุกข์
คือมี มีความสงสารอยากให้เขาพ้นทุกข์นะ แต่เมื่อเขาพ้นทุกข์ได้ปุ๊บ เป็นไงครับ มุทิตา ยินดีนะครับหรือเขามีความสุขก็ยินดีเนี่ย
เขา
ได้สัญญาบัตรพัดยศใช่ไหม ท่านไปแสดงมุทิตาเนี่ยยินดี ยินดี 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 นะ อุเบกขานะครับ เมื่อสุดท้ายแล้วมันไปไม่ไหวก็ปล่อยวางนะครับ แบก อุเบกขานี่เป็นกลางๆนะครับ อย่าไปคล้อยตาม อย่าไปอะไรตามมากมากมาย นี่ ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจแน่นเรื่องของพวกนี้ปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไป เขาเรียกว่าไปสังเคราะห์นะครับ ไปสังเคราะห์ได้ อันดับแรกเราต้องรู้หลักของมันก่อนนะครับ พอรู้หลักของมันปุ๊บเนี่ยเราไปสังเคราะห์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการจะอยู่ในป่าเนี่ย หลวงพี่หลวงพ่อไปได้นะครับ ไปได้ แต่ไปแล้วกลับออกมานะครับ อืม อย่าไปแล้วไม่กลับนะ ถ้าไปไม่กลับเนี่ย โอ้ ลำบากนะฮะ ต้องไปแล้วกลับออกมาด้วย
หลวงพ่อพอไปแล้วออกมาไม่ได้นะ
นะฮะ อ๋อ ครับ
มีบอกแล้วพาทำมาเรื่องหนึ่ง
เอ่อ ครับ ท่านท่านลองดู เอ่อ ทุกวันนี้เขาจะมีปริวาสกรรมใช่ไหมหลวงพ่อ ครับ ใช่ ปริวาสกรรมนะฮะ ปริวาสกรรม สมัยผมเป็นสามเณรนะครับ ไปเข้าปริวาสเนี่ย โอ้ นะครับ เอ่อ ปริวาสเมื่อก่อนเนี่ยหนักนะครับ หนักมาก แล้วก็มีการลงโทษกันแบบ เอ่อ ตามกฎเลยนะครับ ประเภทหลวงพี่หลวงพ่อองค์ใดที่ผิดปฏิบัติผิดนี่เขาเราไปอาบน้ำเลย ส่วนมากปริวาสกรรมอยู่ช่วงหน้าหนาวใช่ไหมฮะ ช่วงหน้าหนาวนะครับ เอาไปเทน้ำแล้วก็ปักเม็ดอะไรนะใบมะขามนั่นนะฮะ สมัยก่อนนี้มีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการไปอยู่ป่าเงียบๆ หลวงพ่อหลวงพี่ก็ไม่ต้องไปอะไรมากมาย คือการฝึกจิตมีความจำเป็นต้องทำนะครับ ฝึกจิตมีความจำเป็นต้องทำนะฮะ ไม่อย่างนั้นแล้วเวลาท่านอธิบายท่านจะไม่ลึกซึ้งนะครับ อธิบายแล้วจะไม่ลึกซึ้ง สอนเด็กว่าพริกมันเผ็ดนะ เผ็ดยังไงหลวงพ่อ เออ มันก็เผ็ดนะ อย่างเงี้ย เออ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราได้ได้ชิมได้ลองลิ้มรสอะไรต่างๆมาแล้วเผ็ดมันเป็นยังไง เราสามารถพอที่จะยกตัวอย่างได้นะครับ อาทีนี้มาดูเรื่องนะครับ เอ่อ สุดท้ายนะครับก็คือที่ปัญหาคือการนำเสนอนำเสนองานในที่ได้รับมอบหมายนะครับ ท่านท่านอย่าไปนำเสนอเรื่องอื่นนะฮะ การสัมมนาเนี่ย การสัมมนาในห้องเรียนจะเป็นลักษณะมอบหมายอย่างนี้นะครับ เราให้ไปหนึ่งหัวข้อ แต่ท่านก็ไปแตกงานนะครับ นี่คือสัมมนาในห้องเรียน แต่สัมมนาอย่างเป็นทางการหรือที่เขาจัดสัมมนาเขามีหัวข้อเดียวนะครับ มีหัวข้อเดียว แต่ให้แต่ละท่านแต่ละท่านเป็นไงครับ ให้ความหมายคือพูดง่ายๆอธิบายนำเสนอเรื่องเดียวกันในทัศนะของท่าน ใช่ไหมครับ อ้าว ศีลห้าในทัศนะของหลวงพ่อคืออะไร ศีลห้าในทัศนะของท่านดรยโสธราคืออะไร ศีลห้าในทัศนะของหลวงพ่อธีรรามเป็นยังไง เนี่ย เรื่องเดียวกันนะครับ เรื่องเดียวกัน นะครับ แต่ในการสัมมนาในชั้นเรียนในลักษณะนี้เราแบ่งหน้าที่กันนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้มีเวลาให้แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มต่อๆไปเนี่ยท่านไปดูเลยได้เรื่องนี้มานะครับ เจ็ดท่านแต่ละท่านจะไปแบบไหน แบ่งกันเลย ท่านนี้ให้เรื่องของความหมาย ท่านนี้ให้ประเด็นปัญหา ท่านนี้ให้แก้ปัญหา ท่านนี้สรุป ที่สำคัญคือสรุป สรุปต้องตรงประเด็นนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ท่านสรุปนะครับ
ประเด็นปัญหา
เออแต่
การ การสอนของผมผม
นะครับ อย่าไปสรุปเรื่องอื่นนะครับ
ให้เข้าใจคำถาม
นะฮะอย่าไปสรุปเรื่องอื่นนะครับ
น้อง
คือการนำเสนอการสรุปเนี่ยต้องอยู่ในกรอบหรืออยู่ในขอบข่ายของงานที่มอบ
เข้าใจปัญหา และการสอนเขาเข้าใจหัวข้ออะไรและการสอน
นะครับ อย่าไปเอา เอ่อ เขาเรียกว่ามันก็มีบ้าง
อะไรบอกอะไร
ใช่ไหมฮะ ท่านดรยโสธรา
เขายังไม่รู้เลยเนี่ยประเด็น
มันก็มีบ้างในสิ่งที่เราอยากจะเพิ่มเข้าไปมีนะครับ
พอ
แต่อย่าให้มัน มันออกนอกจนเกินไป เพราะบางทีเรารู้เยอะเนี่ย รู้เรื่องนี้เยอะ
อะไรมันมีอะไรบ้าง
นะครับ บางรูปนะครับ
ไอ้ก็เอา
เนื่องจากปัญหาที่ให้ไปเนี่ยมันเนื่องกันนะครับ หกเจ็ดหัวข้อเนี่ยมันเนื่องกัน
ที่ที่ว่าประเด็น
ก็อย่าให้มันไป ไปทับคนอื่นมากนะครับ อย่าไปทับคนอื่นมากนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วกลุ่มต่อๆไปเนี่ย
มือ
เขาจะไม่มีอะไรที่จะพูด
อันนี้ก็
นะครับ เออ ทีนี้เนี่ย <coughs> ปัญหานะครับ เอาอย่างเช่นเนี่ย เวลาที่ท่านสรุปมานะครับ อันนี้เป็นไกด์เฉยนะครับ มันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ อย่างปัญหาเรื่องนี้นะฮะ รวมๆเนี่ยสมาธิความสนใจความรับผิดชอบงานมอบหมายเนี่ย ปัญหาเนี่ยก็คือบางทีเนี่ยไม่ค่อยสนใจการสอนของครู เนี่ยปัญหานะครับ เบื่อหน่ายไม่สนใจนะครับ เบื่อหน่ายเลยไม่เอาเลย จะเป็นยังไงก็ช่างไม่สนนะครับ สาเหตุเนี่ยท่านลองดูขาดระเบียบวินัยนะครับ เนี่ยบางทีที่หลวงพ่อท่านว่าบางทีเด็กแต่ละโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันขาดขาดระเบียบวินัย มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม นะครับ สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ นะครับ สภาพปัญหาครอบครัว ครูขาดการนำเทคนิคและวิธีการใหม่ๆเข้ามา นี่คือสาเหตุของปัญหาเรื่องของสมาธินะครับ เรื่องของสมาธิเรื่องของการมอบหมายงานเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ความสนใจของเด็กจะไม่มี อันนี้เนี่ยเป็นไกด์นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็น นี่คือสาเหตุของปัญหานะครับ ทีนี้พอเป็นสาเหตุปุ๊บท่านก็บอกว่า <coughs> แนวทางแก้ปัญหา นะฮะครูก่อนนะครับครูก่อน นะครับมีทักษะในการกระตุ้นให้เกิดความอยากนะอยากรู้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีแล้ว ท่านก็ไม่ต้องไปอธิบายลึกมากนะครับเนื่องจากจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องของ สื่อการสอนสื่ออะไรต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับ ถ้าท่านบอกว่าครูต้องมีอะไรนะทักษะในการกระตุ้นให้เกิดความอยากรู้โดยท่านจะต้องมีสื่อการสอนสื่อการสอนต้องทำโน่นนี่นั่นอะไรต่าง เดี๋ยวกลุ่มที่รับเรื่องสื่อไปเป็นไงครับเอาละเอาของฉันไปหากินหมดแล้ว <laughs> นะต่อไปจะพูดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้นะครับให้เขารู้ว่าทางแก้ปัญหามันคืออะไรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่พอ ติดตามการเรียนการสอนตลอดเวลานะครับแน่นอน นะครับอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกว่า เช็คนะนะต้องเช็คเนี่ยสุดท้ายคือเช็คครับ สุดท้ายคือเช็คเราเรียนอะไรต่างๆไปเนี่ยเช็คการเรียนการสอนเวลาที่เรามอบหมายงานให้ไปกำกับติดตามนะครับมอบหมายงานนี้ไปปุ๊บติดตามนะครับอย่าไปทิ้ง ถ้าทิ้งเมื่อไหร่แล้วเด็กเด็กมันจ้องอยู่แล้วนะครับเด็กมันจ้องอยู่แล้วอาจารย์ลืมหลวงพ่อลืม หลวงครูลืมแน่ๆสบายตูละอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราติดตามนะครับติดตามการเรียนการสอนและโดยเฉพาะเด็กคนไหนที่ที่เขามีสภาพปัญหา นะครับมีสภาพปัญหา นะฮะ มอบหมายงาน ที่ง่ายๆก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับตรงนี้สำคัญมากนะฮะ หลายท่านที่ที่ได้นำเสนอจะบอกว่าเด็กเนี่ยแน่นอนครับพัฒนาการไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับพัฒนาการของเด็กไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กบางคนนะครับเด็กบางคนเนี่ยเรา เด็กเด็กบางคนเนี่ยมันต้องอะไรนะดึงใช่ไหมครับดึง นะฮะดึงเด็กบางคนเนี่ยเราแค่ชี้ทางมันก็เดินไปเด็กบางคนเนี่ยเราต้องดึงนะจูงมือใช่ไหมครับเราต้องคว้าหน้าไอ้อะไรนะจับหน้าดึงหลังด้วย นะครับ ทั้งอะไรผลักก็ไปดึงก็มานะครับ เพราะฉะนั้นการมอบหมายงานเนี่ยสำคัญมาก นะครับมีน้องที่เป็นครู ครูอยู่คนหนึ่งเขาโชคดีที่ได้บรรจุนะครับ เรียกว่าก่อนปิดบัญชีนะครับก่อนปิดบัญชีเสร็จแล้วพอไปอยู่โรงเรียนเนี่ยผอ.มอบหมายงานให้รับผิดชอบ นอกจากสอนตามปกติแล้วให้ดูแลเด็กที่ เขาเรียกว่าอะไร เด็กที่เรียนไม่ทันคนอื่น ขึ้นป สี่ อ่านหนังสือยังไม่ออกเลย บวกเลขไม่ได้ นะครับบวกเลขไม่ได้ ก็หลวงพ่อก็ลองคิดดูมันผ่านป หนึ่ง ป สอง ป สาม มาได้ยังไงนะครับ เอ่อยิ่งทุกวันนี้นะฮะห้ามเด็กอะไรนะเรียนซ้ำชั้นใช่ไหม เอ่อครูก็ไม่เป็นไรหลับหูหลับตาให้ไปบางทีเรียนไม่ได้ต้องให้งานไป แต่งานไม่ได้ใช่ไหมทำเองไม่ได้ใช่ไหมหลวงหลวงพี่บอกว่าอะไรลอก <laughs> เออลอกสุดแล้วก็ผ่าน เสร็จแล้วเนี่ยเขาได้รับเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยเอ๊ะจะทำยังไง จะทำยังไง ผมก็ได้ความรู้จากสัมมนาพระสอนนี่แหละครับ ก็คือลองลองดู <coughs> แต่ว่าโดยเทคนิคของความเป็นครูเขามีอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าพอเราแสดงความคิดเห็นไปปุ๊บ เออ มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เขากำลังจะทำนะครับ เด็กบวกลบไม่เป็นนะครับ อันดับแรกเราเอาบวกกับลบง่ายๆ ใช่ไหมครับ บวกกับลบง่ายๆ คูณหารอย่าพึ่งนะครับ ถ้าบวกยังไม่เป็นแล้วนะ บวกไม่เป็นแล้วไปคูณได้ไหมครับหลวงพ่อ ไม่มีทาง ถ้าลบยังไม่เป็นแล้วไปหารได้ไหมครับ ไม่มีทางนะครับ นะฮะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ มันต้องมีเรื่องนอกเรื่องบ้างใช่ไหมฮะ ไม่ว่ากันนะฮะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลูกชายผมเรียนอนุบาลนะฮะ เรียนอนุบาล เสร็จแล้วครูให้การบ้านมานะครับ ครูให้การบ้านมา เป็นการบ้านภาษาอังกฤษครับ ตอนนั้นที่เขากำลังเห่อภาษาอังกฤษมากๆ มีการจ้างครูชาวต่างชาติใช่ไหมฮะ มาสอนตามโรงเรียนต่างๆ โรงเรียนในเมืองนี่เขาจ้างครูฝรั่งมาสอนเยอะแยะมากมาย เสร็จแล้วเขาก็ให้การบ้านมานะครับ ให้การบ้านมา ท่านรู้ไหม คณิตศาสตร์เนี่ยผมต้องช่วยลูกสอนนะฮะ ช่วยลูก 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 คือต้องอธิบาย พอมันเรียนสูงขึ้นนะครับ ไอ้คนโตเรียนสูงขึ้นเนี่ยผมก็จอดเหมือนกันนะฮะ เพราะผมได้คณิตศาสตร์พื้นๆน่ะ เรียนปหนึ่ง ปสาม ปสี่ ห้า หกเนี่ยได้นะครับ แต่พอไปเป็นอะไรนะ ถอดรูทถอดโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ โอ้โห จอดครับ แต่คณิตศาสตร์มันดูตัวอย่างได้ครับ แต่ภาษาอังกฤษหลวงพ่อเป็นไงครับ
มืดตึ๊บ
โอ้ A B C D นะครับ A B C D มันไม่เท่าไหร่ครับ แต่มันไปแปลคำนะ I am fine thank you เออ good morning อะไรต่างๆ คือเขาให้ศัพท์ อ่า คือเขาให้อะไรนะ อ่า ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ เขาให้ประโยคมา แล้วก็ให้เด็กแปลนะครับ ให้เด็กแปลนะครับ ให้เด็กแปล เสร็จแล้ว เอ่อ
หมดเวลา
ผมก็ทำนั่นแหละ ทำแบบถูกบ้างผิดบ้างอะไรบ้าง เสร็จแล้วมีประชุมผู้ปกครอง ผมก็เข้าไปหาครู เข้าไปหาครู บอกว่าทำไมถึงให้เด็กอนุบาลแปลประโยค เขาบอกว่ามันเป็นนโยบายของโรงเรียนที่ต้องการให้เด็กเรียนคู่ขนาน ท่านเข้าใจคำว่าคู่ขนานใช่ไหมฮะ
ใช่
คู่ขนานคือไปพร้อมๆกัน ไปอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ใช่สวนกันเนี่ยนะ ไป ไปอย่างเงี้ย
ต้องเรียน
A B C D ก็เรียนไป แปลประโยคก็แปลไป ผมบอกว่ามันจะทำได้ยังไง A B C D แต่ละตัวศัพท์แทนตัวไหนเด็กยังไม่รู้เลย ใช่ไหมครับ และจะไปให้ไปแปลประโยคได้ยังไงนะครับวันนั้นผมก็เลยใส่ครูใหญ่ไม่ใช่ใส่ครูใหญ่เลยคือพูดเยอะพอสมควรนะครับ คือเรื่องบางเรื่องมันคู่ขนานได้ แต่เรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยมันคู่ขนานไม่ได้ เพราะตราบใดที่เขายังไม่รู้ว่ากอไก่ภาษาอังกฤษใช้ตัวไหนบ้างใช่ไหมครับ บางที K ก็มี G ก็มีอย่างเงี้ยเด็กยังไม่รู้เลย และจะให้เด็กแปลประโยค ผมว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ สุดท้ายโรงเรียนเปลี่ยนครับผมไม่ได้ ผมเนี่ยขนาดผมอยู่งี้นะ ผมต้องไปเสียเวลาสอนลูกผมเลย ถ้าเกิดลูกเขาที่อยู่กับตาอยู่กับยายนะไม่มีผู้ปกครองแบบเนี้ยถามว่าเด็กจะทำได้ไหม ผมบอกทำไม่ได้หรอกนะครับทำไม่ได้หรอกนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปนำเรียนผอ.
แชร์แล้วแบบนี้
นะครับ ซึ่งต่อมาก็ไม่มีการเรียนการสอนแบบนี้อีกนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ